สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว กินหมักไข่เข่าให้เบิ่งครับ สงสัยกันใช่ไหมว่า รสชาติมันจะเป็นแบบไหน เพื่อนๆใน Facebook เนาะเพื่อนๆนี่ก็สงสัยว่า มันเป็นรสชาติแบบไหน ถามมาตลอดว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนี่ผมจะลองลองกินให้เบิ่ง ผมสิลองกินให้เบิ่งครับ นี่ นี่ เป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นแบบนี้ รสชาติมัน มาเบิ่งว่ารสชาติมันสิเป็นยังไง มาดูครับ มาดู นี่ กิน นี่ หอม หอมมาก หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยมาก ผมชอบ เขาเอิ้นมาแค่เขา นี่จะเป็นเม็ดแบบนี้ครับ นี่ นี่ เม็ดแบบนี้ครับ หมักคายข้าว ภาษากลางเรียกอะไรฮะ นี่ครับ แบบนี้ครับ นี่กลืนมิดก็ได้นะ แต่ตอนแต่ลำบากตอนออก ตอนเข้ากินได้ กินง่าย จบการรีวิวเท่านี้ครับ อืม ยี่สิบห้าบาท